ภาพที่เห็นนี้ เป็นการปักไร่หยอดข้าวในไร่หมุนเวียน บรรพชนปกาเกอะญอสอนลูกหลานว่า โถคือโถออนอตาโฮอะคอลอตาคออะคอลอ หรือ เวลาหยอดข้าวในไร่หมุนเวียน ให้ปักดินขนาดเพียงรอยเท้าเก้งรอยเท้ากวางก็พอ การปักดินเพื่อหยอดข้าวในไร่หมุนเวียนจะใช้เสียมขนาดเล็ก ที่ออกแบบเป็นการเฉพาะ เพื่อไม่ให้กินเนื้อดินมากเกินไป ทั้งนี้เพื่อป้องกันการทำลายโครงสร้างดิน และการพังทลายของหน้าดิน ในพื้นที่การเกษตรรูปแบบไร่หมุนเวียน ไม่มีการใช้วิธีขุดพลิกหน้าดิน การถางไร่ยังคงเก็บตอไม้ตอไผ่ไว้ ไม่ให้ขุดรากถอนโคน เพราะพวกมันมีบทบาทสำคัญในการยึดโครงสร้างผืนดินไว้อย่างเหนียวแน่น ยากต่อการพังทลายลง นี่คือวิธีการอันแยบยลแนบเนียน และพิถีพิถันในการรักษาและป้องกันการพังทลายของหน้าดินและดินถล่ม นับเป็นองค์ความรู้ท้องถิ่นของผู้ทำไร่หมุนเวียน ที่เกิดจากปฏิบัติการจริง และมากไปกว่านั้นคือ เกิดจากสำนึกและตอบแทนบุญคุณ จากการใช้ประโยชน์ที่ต้องมีการทนุถนอม หวงแหน ฟื้นฟู และอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ดิน น้ำ ป่า ให้คงอยู่อย่างยั่งยืน